วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฮิวจิทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมา unbox ไพ่ใหม่ของฮิวเองชื่อ Everyday witch Tarot เป็นไพ่สำหรับใหม่ของฮิวเนาะที่ฮิวเพิ่งซื้อมาเลย อันนี้เป็นแบบมินินะคะ ก็คือขนาดพอดีมือฮิวเนาะอาจจะอาจจะเล็กไปนิดนึงเนาะถ้าเทียบกับ The Rider Waite ที่ฮิวมีอยู่นะคะ อันนี้มันจะมีไพ่สองแบบก็คือจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กฮิวเลือกไซส์เล็กมานะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้น้องมาแต่อันนี้แกะไปแล้วนะคะ คือแกะเช็คในเรื่องของสภาพสินค้าข้างในตอนฮิวซื้อนะ เรามาดูกันค่ะ นี่ทุกคนไพ่ใหม่จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย อันนี้ฮิวยังไม่ได้แกะซีลนะ คือแกะออกมาแล้วแหละ แต่ว่ามันแกะลำบากฮิวก็เลยยังไม่ได้แกะเพิ่มนะคะ อันนี้ภาพข้างหลังจะเป็นแบบนี้ อันนี้ซีลกล่องเล็กจะไม่มีคู่มือมาให้นะ แต่ถ้าคือกล่องใหญ่ก็จะเป็นคู่มือครบเลยเนาะ จริงๆเหมาะสำหรับมือใหม่ไหมบอกเลยว่าเหมาะนะ ถ้าสำหรับฮิวฮิวก็ถือว่าเป็นคนอ่านไพ่มือใหม่คนหนึ่งเหมือนกัน ถามว่าชอบไหมสไตล์ในเรื่องของ The Rider Waite ก็ถือว่าโอเคและใช้ได้เลย อุ้ยน่ารักมากเลย นี่ค่ะ คือไพ่เล็กมาก เล็กแบบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือภาพหน้าหลังนะคะ ก็จะมีไพ่แถมมาด้วยเนาะ Everyday witch Tarot Original Product นะคะ ก็คืออย่างนี้ เรามาดูกัน อันนี้เป็นไพ่ที่สามารถที่แบบเวลาเก็บเข้ากล่องก็จะมาปิดหน้าไพ่อย่างนี้ได้ด้วยเช่นกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อกระดาษหรือเนื้อสัมผัสของเขาเป็นอย่างไร สัมผัสของเขาฮิวไม่ได้จับในเรื่องของไพ่ The Fool นะคะฮิวรู้สึกว่ามันจะเป็นเนื้อด้านๆเนื้อมันนะเงาสวยมากอยู่ คือถ้ามองในกล้องอาจจะมองว่าเป็นไพ่ใหญ่แต่จริงๆแล้วมันมันก็จะเล็กมากนะคะ คือเล็กเล็กกว่าการ์ดแบบการ์ดนำบัตรบางใบด้วยซ้ำแต่ถามว่าโอเคไหมมันเหมาะมากแล้วก็ง่ายมากสำหรับการที่แบบพกพาไปไหนไกลๆได้เช่นกัน คือไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย แล้วก็ดูแล้วก็มันโอเคแล้วก็ใช้ได้สำหรับผิวเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อกระดาษแล้วก็ดีดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ กระดาษหนาใช้ได้เลยโอเคมากๆเลยค่ะ เรามาลองดูหน้าไพ่แต่ละใบของ Everyday witch Tarot กันนะคะ จริงๆไพ่มันอาจจะเป็นที่เป็นแบบไม่ได้ออกมาใหม่นะ แต่ฮิวรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆที่ฮิวได้รับน้องกลับบ้านนะคะ หรือว่ารับน้องมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของเรานั่นเอง เรามาดูกันไพ่ใบแรกเลยขึ้น The Fool นะคะ The Magician High Priestess The Empress The Emperor Just uh, the Hierophant The Lover The Chariot Strength The Hermit Wheel of Fortune Justice The Hangman Death Temperance The Devil The Tower The Star The Moon The Sun แล้วก็ Judgment นะคะ ก็คือหน้าไพ่เดียวกันกับปกกล่องเนาะ และใบสุดท้ายของ Major Arcana นะคะ ก็คือ The World ไพ่ใบต่อไปเป็นตระกูลดาบนะ ก็คือ Swords นะคะ Ace of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords Page of Swords Knight of Swords อัศวินอัศวินถือดาบเนาะ Queen of Swords King of Swords เป็นต่อไปเป็นตระกูลถ้วยนะคะ ก็คือ Ace of Cups Two of Cups Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups Ten of Cups Page of Cups Knight of Cups Queen of Cups King of Cups Ace of Wands นะคะ ก็คือเป็นไพ่ตระกูลไม้นะ Two of Wands เป็นไพ่สองไม้อยู่ซ้ายกับขวา Three of Wands Four of Wands Five of Wands Six of Wands Seven of Wands Eight of Wands Nine of Wands Ten of Wands Page of Wands Knight of Wands Queen of Wands King of Wands แล้วก็เป็นตระกูลของ Pentacle นะคะ ก็คือเหรียญนั่นเอง Ace of Pentacle Two of Pentacle Three of Pentacle Four of Pentacle Five of Pentacle Six of Pentacle Seven of Pentacle Eight of Pentacle Nine of Pentacle Ten of Pentacle Page of Pentacles Knight of Pentacles Queen of Pentacles King of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายเนาะ รู้สึกว่ามันเป็นการตื่นเต้นมากๆนะคะ แต่ถ้าฮิวบอกเลยนะ สำหรับใครที่มีมือที่ใหญ่เนาะ อย่างของฮิวฮิวซื้อมาเป็นในเรื่องจากว่าฮิวเลือกมาเป็นไพ่เล็กนะคะ ไซส์มินิมือฮิวเล็กเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ฮิวเองฮิวก็คิดว่าสำรับใหญ่ก็อาจจะต้องตามมานี่อีกสำรับหนึ่งเหมือนกัน คือถ้าใครที่อยากจะเลือกซื้อเป็นสำรับแรกที่จะเอามาใช้งาน อันนี้ฮิวขอแนะนำเลยว่าอยากให้ซื้อสำรับชุดใหญ่ที่เป็นขนาดไพ่ไซส์มาตรฐานจะดีกว่านะคะฮิวรู้สึกว่าถ้าหน้าไพ่มาตรฐานมันอาจจะทำให้เราเห็นในเรื่องของมุมมองอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นพื้นฐานนะอันนี้ฮิวแนะนำเลย แล้วก็เขาก็จะมีคู่มือเข้ามาด้วยสำหรับในเรื่องของมินิหรือว่าไซส์ที่ฮิวซื้อมา อันนี้จะไม่มีคู่มือแถมมาให้นะคะ แต่ก็คือว่าเขาเขาดูง่ายเขาอ่านง่ายอยู่แล้วล่ะเขายังมีในเรื่องของ Ink Rider Waite เข้ามาอยู่ มันก็ง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นเช่นกัน มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญละ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับฮิวเนาะฮิวได้ไพ่มาใหม่สำรับใหม่ เพื่อเป็นการฉลองช่วงเวลาพิเศษของฮิว ฮิวขอเปิดโอกาสให้คุณได้ถามคำถามฟรีหนึ่งคำถามนะคะ ก็คือฮิวจะเลือกคำถามที่น่าสนใจไปตอบในคลิปหน้าเลยนะ ส่วนคำถามบางคำถามอันไหนที่ฮิวตอบในคอมเมนต์ได้ฮิวจะสุ่มตอบ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ฮิวด้วยนะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮิวด้วยนะคะ ยังไงฮิวก็ขออวยพรให้คนที่เข้ามาฟังคลิปรีวิวไพ่ของฮิวในคลิปนี้ได้มีความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ